สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือว่า Altcoin ต่างๆ มาเก็บไว้ในช่วงนี้นะครับ ก็ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับที่สามารถช่วยเราเนี่ยเก็บเหรียญพวกนี้นะครับได้อย่างปลอดภัยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปฝากไว้กับ Exchange เพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็มีความอันตรายเหมือนกันนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็จะเกิดการ halving นั่นเองนะครับ หลายๆคนในช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มทยอยซื้อ Bitcoin หรือว่าเหรียญที่ชื่นชอบเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเก็บไว้ใน Exchange เพียงอย่างเดียวจะปลอดภัยไหมนะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีหลายเจ้าเหมือนกันที่มีปัญหานะครับ อย่างเช่นล่าสุดที่ล้มไปจริงๆเนี่ยก็จะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็น Exchange อันดับสองของโลกนะครับที่ปิดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่เอาเงินไปฝากในนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เงินกลับคืนมานั่นเองนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวลือเกี่ยวกับ เกต ดอท ไอ โอ นะครับ ก็เป็น Exchange ใหญ่ในโลกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้ในอุปกรณ์ที่ปลอดภัยนะครับ หรือว่าที่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราต้องเก็บไว้ในอุปกรณ์เหล่านี้ที่เป็น hardware wallet นะครับ ทำไมไม่เก็บไว้ใน Exchange นะครับ มันมีความต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้นะครับผมได้ทำเป็นรูปภาพแบบให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจง่ายๆแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายๆว่าทำไมเราต้องเก็บไว้ในอุปกรณ์เหล่านี้นะครับทำไมไม่ควรเก็บไว้ที่ Exchange เพียงอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็เปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้จะเป็น Exchange นะครับ ฝั่งซ้ายนี้ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น Hardware Wallet นะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อเหรียญพวกนี้มาไม่ว่าจะเป็น crypto หรือว่า Altcoin ต่างๆนะครับ สิ่งที่เรา อ่าที่เราต้องให้ความสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่ากุญแจนะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเปิดนะครับใช้งานเหรียญที่อยู่ในบล็อกเชนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจว่าเกี่ยวอะไรกับบล็อกเชนนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าให้รู้ว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากุญแจนะครับ กุญแจ ซึ่งถ้าเป็น Exchange เนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งาน Exchange นะครับ กุญแจของเราที่เรามีเนี่ยจะถูกฝากไว้กับ Exchange นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเวลาจะใช้งานนะครับ เราแค่กรอก username นะครับ แล้วก็ password เพื่อขอเข้าใช้งานในระบบ Exchange ของเขานะครับ ซึ่ง Exchange เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการเก็บกุญแจให้กับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะโอนเงินถอนเงิน หรือว่าใช้เงิน หรือว่าใช้เหรียญ crypto ที่เราซื้อมาเนี่ย เราก็จะไปยืมกุญแจนะครับ ซึ่งเป็นของเราเองนี่แหละนะครับ ต้องไปยืมจาก Exchange มาเพื่อใช้เงินนั้นๆนะครับ ในการ confirm เพื่อส่งเงินไปอีกบัญชีนึงนะครับ หรือว่าส่งโอนให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยกุญแจในตัวนี้นะครับ Exchange เนี่ยเขาจะเก็บไว้นะครับ นั่นหมายความว่าสมมติถ้าเกิดว่า Exchange ปลิวนะครับ หรือว่า Exchange บินปิดตัวหายไปนะครับ กุญแจเราก็จะหายไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะไม่สามารถกู้เงินกลับคืนมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งขวานะครับ ถ้าเป็น hardware wallet นะครับ กุญแจที่เรามีเนี่ยจะถูกสร้างจากตัวของ hardware wallet ตัวนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อมาใช้งานเนี่ย เวลาเราเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เขาจะสร้างกุญแจมาให้เรานะครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยก็จะอยู่กับตัวเราเองนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการเก็บกุญแจนะครับผม หรือว่าเก็บเงินนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังงงก็มองว่าไอ้ตัวนี้มีมีหน้าที่ในการเก็บเงินก็ได้นะครับอ่าถ้าเกิดว่า Exchange ปิดตัวไปนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ไหนที่เราเคยไปเทรดนะครับ แล้วก็บินหายไปนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเรามีกุญแจอยู่กับตัวเรานั่นเองนะครับ ไม่ต้องกังวลทั้งสิ้นนะครับ หายห่วงแน่นอนนะครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าอ่าก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็น seed phrase นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำประมาณ สิบสอง นะครับ ถึง ยี่สิบสี่ คำนะครับ ก็เวลาเราซื้อมาใช้เนี่ยเขาก็จะสร้าง seed phrase ประมาณนี้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ คำนะครับ เป็นคำศัพท์ที่เราสามารถจำได้ง่ายๆแหละนะครับ แต่ว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษให้เราจดด้วยนะครับ จดไว้ในกระดาษแล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้หาย อย่าถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็อันนี้คือความแตกต่างนะครับ หมายความว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราใช้ hardware wallet เนี่ย แล้วเว็บไซต์ Exchange หรือว่าที่เราไปเทรดเนี่ยปิดตัวไปนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราถือกุญแจไว้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับ เงินของเราก็จะไม่หายนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Exchange แล้วก็ Hardware Wallet นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมแนะนำให้เก็บใน Hardware Wallet มากกว่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรารู้แล้วนะว่าเราจะทำไมเราต้องใช้ Hardware Wallet นะครับ หรือว่ามันปลอดภัยกว่า Exchange ยังไงนะครับ ก็จริงๆ Hardware Wallet เนี่ยมันมีหลายเจ้ามากนะครับ แต่ว่าที่เจ้าดังๆเนี่ยจะมี สอง เจ้าที่ผมรู้ตอนนี้ครับ ก็จะมี Trezor นะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือไอตัวตัวนี้แหละนะครับที่ผมจะไม่แนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็จะเป็น Ledger นะครับ แต่ว่า Ledger เนี่ยรู้สึกว่าหลังๆจะมีปัญหานะครับ อย่างเช่นอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีดราม่านิดนึงนะครับสำหรับคนพัฒนานะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานนะครับ แต่ว่า Trezor เนี่ยผมใช้มา สาม ปีตอนนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานั่นเองนะครับ ก็เว็บไซต์ Official ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจไปหาใน Google เองเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ละกันนะครับ ก็ลองกดข้างล่างนี้ดูนะ ผมจะแปะไว้ให้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเจอกับในหน้าประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมผมซื้อผ่านเว็บไซต์นี้ หรือว่าผมแนะนำให้ซื้อผ่านเว็บไซต์นี้ เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเว็บไซต์ Official นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ทางการของ Trezor เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราสั่ง Product ในเว็บไซต์ตัวนี้เขาจะส่งออเดอร์ไปที่ Official เลยนะครับ ไม่ได้มีคนกลางมาซื้อ อ่า ไม่ได้มีคนกลางมา มารับออเดอร์ต่อจากเรานะครับ ก็คือบริษัทเนี่ยเขาส่งสินค้ามาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนขี้คิดมาก ขี้กังวลนะครับ อย่างผมเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อผ่าน Trezor จะโอเคกว่านะครับ แล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับ มีอุปกรณ์ให้เราเลือกหลายอย่างด้วย นะครับอ่ะอย่างเช่นกดเข้ามาตัวนี้นะครับมันจะมี Product จะมี สอง ตัวหลักๆนะครับ Product ของเขาเนี่ยมีแค่ สอง ตัวแค่นี้นะครับหลักๆเลยนะครับจะมี Trezor Model หนึ่ง แล้วก็ Trezor Model T นะครับถามว่า สอง ตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ Model หนึ่งเนี่ยต่างกันที่ราคาครับ Model หนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ สองพัน กว่าบาท ส่วน Model T นะครับ สองร้อยสิบเก้า เหรียญประมาณ หกเจ็ด พันนะครับต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้เนี่ยผมเองใช้ทั้ง สอง ตัวเลยใช้ทั้ง Trezor Model T แล้วก็ Trezor Model หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับแต่ตัวนี้มันจะดูไฮเทคกว่านิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นหน้าจอทัชสกรีนนั่นเอง นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็เป็นปุ่มกดแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้วก็นานๆใช้ทีนึงนะครับหรือว่าใช้เก็บเหรียญระยะยาวนะครับเดือนละหนึ่งครั้งโอนเข้า Trezor เดือนละหนึ่งครั้งเนี่ยก็แนะนำใช้ Model หนึ่งก็พอละอย่างเช่นวิดีโอนี้ผมจะสอนซื้อ Model หนึ่งนะครับผมก็กดที่ Trezor Model หนึ่ง หนึ่งที่นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเด้งมาที่ในหน้านี้ นะครับแล้วก็ จะมีสองสีให้เลือกนะครับจะมีสีขาวกับสีดำนะครับเลือกได้เลยนะว่าจะเอาสีอะไรนะครับอย่างเช่นผมไปเลือกสีขาวนะครับ ก็กดสีขาวตัวนี้ นะครับแล้วก็อันนี้ราคาหกสิบเก้าเหรียญนะครับมีสินค้า ในสต็อกนะครับอันนี้รีวิวจาก Amazon นะครับ สี่จุดห้า ดาวนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Tech Sheet อ่า Tech Spec นะครับหรือว่า Technical Spec นั่นเองนะครับก็จะเป็นพวกสกรีนนะครับ การเชื่อมต่ออะไรพวกนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับซึ่งในแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะมี Trezor มาหนึ่งอันนะครับนี่ Trezor Model หนึ่งมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ Micro ยู เอส บี นะครับก็คือสายที่เสียบกับ Trezor กับคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าเราเพราะว่าเวลาเราซื้อมาใช้เนี่ย มันก็ต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เรานะครับเราถึงจะสามารถใช้เงินที่อยู่ใน Trezor ได้หรือว่าใช้กุญแจที่อยู่ใน Trezor ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษสองแผ่นนะครับเป็นกระดาษหนาๆเลยนะครับเขาจะเอามาให้เราสำหรับจด seed นะครับก็คือเป็นกุญแจนั่นแหละ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็น seed สิบสองถึงยี่สิบสี่ คำนะครับเขาจะแถมให้เรามาสองชุดนะครับเอาไว้จดนั่นเองแล้วก็จะมี Trezor Sticker อย่างเช่น Love Bitcoin หรือว่า Trezor พวกนี้นะครับเขาก็จะแถมมาให้ อ่าก็ปกติเวลาเราซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกแล้ว อ่ะทีนี้เราจะซื้อก็กดที่ Add to Cart ตัวนี้ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ฝั่งขวาข้างบนนะครับเราก็กดฝั่งขวาตัวนี้ไปหนึ่งที่นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับซึ่งก็จะมีให้เราเช็คนะครับ Trezor Model หนึ่ง สีขาว นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมี voucher คูปองนะครับสามารถกดใช้ voucher ได้ก็จะเป็นส่วนลดนะครับแล้วก็ ship to นะครับอันนี้ก็ส่งที่ประเทศไทย นะครับ Thailand ตัวนี้อ่ะก็เลือกเป็นประเทศไทยเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดที่ continue ได้เลย จากนั้นนะครับเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่เขาจะแนะนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสสำหรับอ่า Trezor นะครับ ก็เหมือนโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ก็จะมีเคสโทรศัพท์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสสำหรับอ่า Trezor ของเราจะเป็นซิลิโคนนะครับ เลือกสีได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาเนี่ยก็จะจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ พวกอ่าแผ่นเหล็กจด seed นะครับนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่เขาแนะนำอ่าอย่างเช่นผมไม่เอาแล้วกันเนาะ ผมเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมก็กดที่ continue ก็เมื่อกดที่ continue เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะพาหน้ามาหน้าสุดท้ายนะครับสำหรับการจัดส่งนะครับ ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับ first name last name นะครับ ก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีเมลของเรานะครับที่เราใช้นะครับ แล้วก็เบอร์มือถือ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นบวกของหกนะครับ ก็เลือกเป็น Thailand เนาะ แล้วก็กรอกเบอร์ของเราเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเคยซื้อไปแล้วนะครับ เขาก็เลยจะอ่าเขาก็เลยบันทึกข้อมูลมาให้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเช็ค I agree to terms of service ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะรับจดหมายในอีเมลไม่ต้องเช็คตัวนี้ จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลหมดแล้วนะครับกดที่ continue to delivery address ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่การจัดส่งให้เรากดกรอกนะครับ ก็จะมีอันที่หนึ่งจะเป็นชื่อถนนนะครับ ถนนอะไร เลขที่บ้าน เลขที่อะไรนะครับ แล้วก็ช่องที่ สอง ตัวนี้นะครับ ที่ผมกรอกไปเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เท่าไหร่นะครับ หมู่บ้านเลขที่หมู่บ้านนะครับ เลขที่ สิบ เลขที่ สาม สอง หนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็กรอกตามนั้นนะครับ แล้วก็ตำบลนะครับ ตำบล อำเภอ แขวงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ zip code ก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ city อันนี้ผมกรอกเป็นจังหวัดไปนะครับอ่ะเมื่อกรอกข้อมูลหมดแล้วนะครับ ก็กดที่ confirm delivery address ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกรูปแบบในการจัดส่ง ซึ่งมีแค่อันเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น standard delivery นะครับ ใช้เวลา สองถึงเจ็ด วันในการจัดส่งนะครับ สองถึงเจ็ด วันทำการนะครับ มีค่าจัดส่งประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมองว่าแพงแล้วก็อยากจะไปซื้อผ่านช่องทางอื่น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยผมมองว่าเราซื้อทีนึงเนี่ยเราใช้ยาวๆนะครับ ผมคิดว่ามันจ่ายมันคุ้มที่จ่ายมากกว่านะครับ เพราะว่ามันอุ่นใจด้วย เพราะว่าเราซื้อผ่าน Official ด้วย ถือว่าถึงแม้ว่าค่าส่งมันจะ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ว่าเราซื้อมาเนี่ยเราไม่กังวลอะไรก็โอเคแล้วนะครับอ่ะอันนี้ผมก็กดที่ continue to payment ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลืมบอกไปถ้าเกิดว่าใครซื้อเยอะๆนะครับ อย่างเช่นซื้อ สองถึงสามร้อย เหรียญขึ้นไปเนี่ยเขาจะจัดส่งฟรีนะ แต่ว่าอันนี้เราซื้อแค่กล่องเดียวนะครับ แล้วก็เขาส่งจากต่างประเทศด้วยนะครับ เขาก็เลยเก็บค่าส่งเราสูงนิดนึงนะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครซื้อเยอะเนี่ยก็จะส่งฟรีตัวนี้นะครับ แต่ไม่จำไม่ได้แล้วว่าต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับอ่ะกด continue to payment ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีช่องทางในการจ่ายเงินนะครับ จะเป็น card payment อันนี้ก็เป็นพวก Visa Mastercard พวกนี้นะครับ กรอกเลขกรอกอ่า ซี วี วี พวกนี้ไปได้นะครับ แล้วก็จ่ายเงินได้เลย หรือว่าใครมี Google Pay นะครับ ผ่านพวก Bitcoin นะครับ หรือว่า Ethereum Ethereum อ่า Litecoin Payment จ่ายเป็น crypto ก็สามารถจ่ายได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เมื่อเราเลือกช่องทางในการจ่ายเงินเสร็จปุ๊บ แล้วก็กรอกข้อมูลเพื่อจ่ายเงินแล้วกด buy now เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งจดหมายนะครับไปที่เมลของเรานะครับว่าเขาได้รับออเดอร์ในการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ นะครับหรืออาจจะประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ไม่เกิน สิบสี่ วันทำการนะครับ ของก็จะมาถึงที่บ้านเรานั่นเอง นะครับอ่าก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการสั่งซื้อก็มีแค่นี้นั่นเองนะครับ ลองไปซื้อกันดูนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะถามว่าสมมติถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้ที่เราซื้อไปเนี่ย มันพังนะครับ หรือว่าตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเงินเราจะหายไหมคำตอบคือไม่หายนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามี seed phrase นั่นเองนะครับ ก็คือจำได้ไหมครับ สิบสอง คำนะครับ สิบสอง คำที่เราจดไว้ในกระดาษ นะครับ เราก็แค่ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ เราก็แค่กรอกไอ้สิบสอง คำที่เรา จดไว้เนี่ยในอันเดิมที่มันเสียเนี่ยก็กรอกไปในอันใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยเงินก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีสอนใน YouTube เยอะแยะเลย นะครับ ที่วิธีการเปิดใช้ Trezor Model วันพวกนี้นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะใช้ยังไง ก็ลองไปหาใน YouTube ดูนะครับ มี สอนใช้งานเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเลยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ